ครับตอนนี้กำลังจะไป ดูพญาคันคากนะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับ เราจะไปดู ว่าเป็นยังไงครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดยโสธรครับพญาคันคาก ไปแล้วครับ ตอนนี้มา ถึงแล้วนะครับ พญาคันคาก ภาษาอีสานเขาเรียกคันคากครับ หรือภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าคางคกนะครับ พญาคันคาก เป็นกัลยาณมิตรเขาเรียกว่าเป็น ตอน พุทธเจ้าที่เกิดเป็นพญา เกิดเกิดเป็นคางคก ซึ่งได้ไปต่อสู้กับพญาแผนแล้วก็พญาแผน แพ้สงคราม จึงมีการประเพณีจุดบั้งไฟขึ้นมาเป็นข้อตกลงนะครับระหว่างคาง กับพญาแผน มาจุดบั้งไฟเมื่อไหร่ก็ทำให้ฝนฟ้าตกนะครับพญาแผนแพ้ แพ้พญาคันคากหรือพญาคางคกครับ คางคก อันนี้เขาเรียกน้ำทวนว่า พญาคันคาก ประมาณตึก ห้าชั้น สูงประมาณตึกห้าชั้นนะครับ มีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับตรงปากพญาคันคากนะครับ ที่พญาคันคากครับจังหวัดยโสธรนะครับ เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับ สูงประมาณตึกห้าชั้นนะครับ เป็นจุดชมวิว มาแล้วครับ ถึงแล้วครับพญาคันคาก วิวด้านบน พญา
เห็นไหม
แมน จุดชมวิว
เห็นเห็นสีมันเห็นหนียังดัง มันจะบานให้ไม่เห็นเลยนะ
พญาพญาคันคากนะครับ เป็นเรื่อง เป็นชาติหนึ่งของพุทธเจ้าที่เกิดเป็นพญาคันคากนะครับ เป็นภพชาติหนึ่งของพุทธเจ้าที่เกิดพญาคันคากเนื่องจากพญา พญาแถนพญาแถน กับโกรธเคืองโลกมนุษย์แล้วก็ไม่ทำให้ฝนฟ้าตกนะครับตามฤดูกาล สัตว์ทั้งหลายในโลกก็ จัดทัพไปรบกับพญาแถนนะครับ ไปรบกับพญาแถน ตายก็แพ้กลับมานะครับทีนี้พญาคากพญาคันคากนี่ก็ อาสานะครับ อาสาไปรบกับพญาแถนนะครับโดยให้ วางแผนว่าให้ พวกปวกพวก แมลงป่องมาอันนี้นะครับ ไปทำลายอาวุธของพญาแถน นะครับ แล้วก็ทำให้ พญาแผนนี่แพ้ครับ พญาแผนแพ้ จึงมีข้อตกลงว่า เมื่อใดที่มีการ จุดบั้งไฟขึ้นไปนะครับพญาแผนก็ต้องทำให้ฝนฟ้าตก นะครับตามฤดูกาลนะครับ ไฟ นี่คือบั้งไฟ นี่คือด้านหลังของคันคากนะครับ นี่ครับ เป็นตำนานของบั้งไฟนะ พญาคันคาก พญาคันคากนี่ ของบั้งไฟยโสธรนะครับ ไม่ฝนฟ้าต้องตามฤดูกาล ต่อไปเราก็จะเดินเข้าท้องพญานาคีนะครับ นี่ครับ เดินเข้าไปในตัวของพญานาคีนะครับนี่ ไม่รู้มีอะไรเคยมาเหมือนกันนะ พญานาคีนี่ยกทัพไป สู้รบกับพญาแถนแต่แพ้นะครับ เลยได้อาศัยพญาคันคากเป็นผู้รบชนะพญาแถนนะครับ ใต้ท้องของพญานาคีนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในท้องพญานาคีนะครับ มีแต่ทางหนีไฟไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ทำไว้เพื่ออะไร มีระบบดูดอากาศ มีแต่ทางหนีไฟครับ ก็ไม่รู้ว่า สร้างเพื่ออะไรนะครับตอนนี้เขาสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ
เพื่อเฝ้า พญา คางคาก
แล้วเรามาเดินดูอะไรกันแล้วครับ เดินเข้ามาในตัวพญา
ในตัวพญานาคเฉยๆ
แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย นะครับพญาคันคากครับ